การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 ของนายประวิทย์ ราชภักดี ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 1. นายยุทธนา นิตยวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวาย 2. นางสุรันคำล้อม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันเตสรุน และ 3. นางสุจริตโสดาพรหม ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสวาย การนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย แบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกัน 1. ด้านประวัติส่วนตัว 2. งานด้านการสอน 3. งานที่ได้รับมอบหมาย และ 4. ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ข้อมูลผู้รับการประเมินหรือ Information นายประวิทย์ ราชภักดี เกิดวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2536 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 154 หมู่ 1 ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด 2. ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการสอนการใช้ทักษะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อาทิเช่น สอนการใช้แป้นพิมพ์ เมาส์ การเปิดปิดเครื่องอย่างถูกวิธี การใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆ 2. ใช้แพลตฟอร์ม code.org สอนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีการเรียนรู้ทักษะการแก้ปัญหา พื้นฐานการสร้างโปรแกรมอย่างง่าย 3. มีการใช้โปรแกรม Scratch ในการสร้างเกมอย่างง่าย เพื่อเสริมทักษะการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นตามเงื่อนไข และ 4. มีการใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์สอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เพื่อใช้เขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ IoT ให้สามารถทำงานตามคำสั่งที่ต้องการได้ 2. ภาระงานตามที่ได้รับมอบหมาย แบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันดังนี้ 1. ระดับโรงเรียน 2. ระดับกลุ่ม และ 3. ระดับเขตพื้นที่ 1. ระดับโรงเรียน ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานตามที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งมีการปฏิบัติงานดังนี้ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน การเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการตลาดออนไลน์ e-market SSK3 ผ่านระบบ Zoom Meeting และรายงานผลการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ผ่านระบบ NISPA ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรม Open House วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา และมีการปฏิบัติหน้าที่ล้างซ่อมเครื่องกรองน้ำเพื่อใช้ในโรงเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในต้านภัยยาเสพติด และกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีภายในโรงเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา และได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการประเมินโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ข้าพเจ้าเข้าร่วมทอดผ้าป่าบ้านสวาย และเข้าร่วมกิจกรรมวันมาฆบูชา ณ วัดป่าสามัคคีธรรม และได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการควบคุมการสอบ การวัดและประเมินผลปลายภาคเรียน ข้าพเจ้าได้นำนักเรียนเข้าทดสอบการวัด และประเมินผลระดับชาติโอเน็ต เป็นกรรมการดำเนินงานค่ายเยาวชนรุ่นใหม่ หัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์ และได้สร้างความรู้ความเข้าใจ และซ้อมแผนเผชิญเหตุอพยพหนีไฟ ให้กับนักเรียนและคณะครูภายในโรงเรียน 2. การปฏิบัติงานในระดับกลุ่ม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการคุมสอบ และนำนักเรียนเข้าสอบธรรมสนามหลวง ณ วัดบ้านขนุน และเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการสร้างเว็บไซต์ เพื่อเตรียมรับการรองรับการประเมิน ITA ออนไลน์ของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ โรงเรียนบ้านอาวอย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ควบคุมนักกีฬาฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาอบต.สโหนประจำปีพุทธศักราช 2567 ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้ควบคุมนักเรียน เข้าร่วมพิธีเปิดกีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ณ โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล และเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการตัดสิน และนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 และด้านที่ 4 ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 วิ่ง 400 เมตร ประเภทหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ในการแข่งขันกีฬานักเรียนจตุรมิตรเกม ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน รางวัลชนะเลิศวิ่ง 800 เมตร ประเภทหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ในการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเกม ได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ในการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเกม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน ที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ในระดับกลุ่มโรงเรียนสโหน่ห้วยใต้ และสุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 เป็นอย่างสูงยิ่ง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ